สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาลัยชอบไล่ นักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลงตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เรามีการขยายผลให้กับผู้นำชุมชนในพื้นที่ตำบลหนองบัวจำนวน 15 ท่านค่ะ ในการใช้เทคโนโลยีในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ของแต่ละหมู่บ้านในตำบลหนองบัวค่ะ ต่อไปจะพาชมการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนในพื้นที่ตำบลหนองบัวที่บ้านบอมหกค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเบญจรงค์ศรีบุรินทร์นะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านบวมหก หมู่ 5ตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลย นะครับ ก็ตามที่จังหวัดเลยนะครับ ได้มีการแต่งตั้ง ให้ผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ ทีมปฏิบัติการขจัดความยากจน ในระดับพื้นที่ นะครับ ซึ่ง บ้านบวมหกนั้นเรามีการจัดเก็บจบทพื้นฐานแล้วนะครับ พบว่ามีผู้ตกเกณฑ์จบทอยู่จำนวน 3 รายนะครับ ซึ่ง 3 รายนั้นก็ประกอบไปด้วย รายที่ ตกในเรื่องของรายได้ 1 รายนะครับ ในเรื่องของ ที่อยู่อาศัย 1 ราย และก็ที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกันนะครับ ที่ไม่คงทนถาวร ห้องน้ำไม่สะอาด ห้องน้ำไม่ดีก็ประมาณ 1 รายนะครับ รวมแล้วก็เป็นเศษ3ราย นะครับ เบื้องต้นนะครับ ได้มีการช่วยเหลือนะครับ จากทางอำเภอทุกส่วนราชการต่างๆนะครับอบต.นะครับ ได้เข้ามาตรวจเยี่ยม นะครับ มามอบของให้เป็นบางส่วน นะครับ ต่อจนทำเป็นโครงการหมู่บ้านยั่งยืนนะครับ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน ซึ่งก็ผ่านการประกวดมาด้วยดีนะครับได้รางวัลนะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมอาชีพต่างๆกับชุมชน ตลอดจนผู้ที่ตกเกณฑ์อยู่แล้วนะครับ3รายนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายพิเศษ นะครับ วันนี้เราจึงจะอยากให้ทุกท่านได้ไปดูนะครับ เป้าหมายที่ตกเกณฑ์กันก่อนนะครับ เชิญครับ ครับ อันนี้ก็เป็น ผักสวนครัวนะครับ ที่โครงการเราได้ให้ชาวบ้านเรา เริ่มมีการเพาะปลูกแล้วก็กินเอง นะครับ ให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร อันนี้ยายเราปลูกอะไรบ้าง
ปลูกมะละกอ
มีข่า
มีข่าตะไคร้
ตะไคร้
มี มะละ มีอะไรบ้างมะกรูมีกล้วย
มีกล้วย มีมะเขือ
มะเขือ
มี โหระพาเนาะ มีกะเพรา
กะเพรา
ทุกอย่างไม่ต้องไปซื้อ ครับ เราก็มาดูครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จบทอีกหนึ่งท่านนะครับ วันนี้ ส่วนท่านนี้นะครับ ก็จะมีตกเรื่องที่อยู่อาศัยที่ไม่มั่นคงนะครับ ที่ไม่มั่นคง ดูแล้วมันก็ยังแย่เนาะบ้านนะแย่นะครับตลอดจนรายได้
โอ้ยพูด
ก็ยังไม่เข้าเกณฑ์เช่นเดียวกัน ตกไป2ข้อด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องดูก็คือทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะครับ เราได้มีการบูรณาการเข้ามาจะเป็นอบต.ก็ดี อำเภอก็ดี พัฒนาชุมชนทุกส่วนราชการกศนนะครับ เข้ามาดูแลนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครัวเรือนนะครับที่ผ่านการดูแลของทีมปฏิบัติการในระดับพื้นที่ของบ้านบวมหกนะครับของอำเภอภูเรือนะครับ ก็คุณตาแล้วก็ครัวเรือนตกเกณฑ์ของเราก็ปัจจุบันก็มีความสุขดีนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งงานของการบูรณาการในการขจัดจนของอำเภอภูเรือครับ
จากการขับเคลื่อนของนักยุทธศาสตร์นำการเปลี่ยนแปลง ทำให้สังคมภายนอกได้รับรู้ถึงการดำเนินงานกิจกรรมภายในชุมชน ผ่านช่องทางไลน์หมู่บ้าน ไลน์ตำบล ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของคนในชุมชนของเราค่ะ